คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่ชาวเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับช่องน้องมหารุณะวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ในหน้าเกมมาจองเวสองนะครับผมตามมาตากันแตกกันมาเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็วันนี้เนี่ยที่จริงจะเอาทุนมาห้าร้อยนะไปลองเจิมมาละไปลองเล่นจองหนึ่งก่อนนะครับผมโดนแดกนะ กดไปเนี่ย bet น้อย bet หนักอะผสมโรงกันไปหมดแล้วนะแต่ว่า ไม่แตกแบบไม่มีแบบแม้แต่ combo เลยนะก็เลยเอ้ยเปลี่ยนมาเล่นมาจองเวสองแล้วกัน นะก็ปกอาจจะเขียนห้าร้อยแต่ว่า ก็ห้าร้อยนะนะแต่ว่ามันสองเกมไง อืม แต่เราดันเอามาอัดมาจองเวสองแทนนะครับผมก็ไป ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่ค่อยเล่นไปอะ <coughs> วันนี้เนี่ยถามว่าทำไมเล่นทุนน้อยเนาะอยากลองเปลี่ยนอารมณ์ดูบ้างเนาะนะ เผื่อได้ลงได้ลุ้นกับทุนน้อยกับเขาบ้างนะครับผมเห็นบางคนเนี่ยเล่นแบบ ทุนน้อยแตกกันโหดอ่ะโอ้โหรู้สึกสะใจแทนนะ คือแบบบางคนเล่นทุนสองร้อยเงี้ยมาขิงกันแบบโอ้โหแตก สองพันนะพันสองพันห้าหกร้อยอะไรเงี้ย ก็อยากจะมีเขาเรียกว่าอารมณ์แบบนั้นบ้างนะครับผมทุนประมาณนี้เนี่ย ขอผมขอผมไม่ขอเยอะหรอกนะขอสี่ห้าร้อยก็เอาละ นะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเล่นยากมากนะครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ยทุกๆคนจะเล่นเหมือนกันได้หมดนะครับผมนะ แต่ยังไงเนี่ยที่ทุกคนต้องตามกันนะที่ทุกคนเล่นกันทั้งหมดเนี่ยต้องตามกันเนี่ยก็คือตัวกลุ่มวัฒนธรรมนะครับผม ยังไงก็มีอัตราการตรงกันแตกมาให้เราได้แบบได้ได้ตรงได้ตามกันอยู่แล้วอะมันก็ยังอุ่นใจกว่าการที่เราเล่นแล้วแบบเราไม่ได้อ่า ไม่ได้ตามอะไรเลยทุกนะไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยสุ่มๆมั่วๆมานะครับผม ชัวร์ไม่ชัวร์แตกไม่แตกไม่รู้นะ <coughs> ผมเน้น bet สามไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันยังไม่ชัวร์ว่าจะขึ้น bet ไหนดีแล้วนะ คิดไม่ออกว่า <coughs> bet ห้า หรือ bet เจ็ดเนาะ bet เจ็ดน่าจะไหวอยู่มั้งทุกคน อ่ะลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันทุกนะไป โอ้ bet เจ็ด สองร้อยเก้าสิบเจ็ดอ่ะ auto แล้วกันผมไม่เสี่ยงเยอะนะ อุ้ยวายเชื่อมเขียว เรียบร้อยยังไง scatter ลงมาเถอะ โอ้ย ถ้า free game เนี่ยยังมีหวังนะนะ ว่าจะได้ไปต่อ แต่ตอนนี้เนี่ย free game ไม่เข้าเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่น่าจะได้หวังอะไรกับเขาละ อุ้ยยังไง ฟรี ฟรี มี มีก็เหี้ยแล้ว ไม่มีแน่ๆเลยทรงนี้ ยังไง อุ้ย combo เยอะนั่นแหละ แต่โดยรวมก็หกสิบบาทแล้วนะ combo บ่อยก็จริง
红中
อืม โห scatter แม่งสองตัวสองตัวสองตัวหลายรอบมากแล้วนะ ไม่ยอมเข้าสักทีว่ะเฮ้ย มาดู bet ห้าแล้วกัน วันนี้อาจจะได้ไปเร็วแล้วนะ ก็รีบด้วยนะครับผม เวลาโบนัสก็ใกล้จะหมดแล้วช่วงเย็นๆแบบนี้เนาะ คือที่จริงผมตามทันตลอดนะ แต่วันนี้เนี่ยคือไม่ทันจริงๆนู่นเนาะ มันด้วย อะไรหลายๆอย่างนะครับผม อู้ ร้อยกว่าบาท เอาแล้วเว้ย big win bet ห้ามาแล้วเว้ย น่าจะได้ลุ้นอยู่ auto ไปดิ ห้าสามสิบห้าแล้วนะ สามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบบาท เดิมพันไปเลย สิบเจ็ดหมุนแล้วโดน ไม่มีเฮะอะไรออกเลยแล้วนะ เฮ้ย เออ อุ้ย ลงกลับมาสองร้อยเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะยื้อได้แค่ไหนแล้วนะ แต่ bet สามนี่ผมว่าดีอยู่นะน่ะ ต้องลองย้ำ bet สามดูอีกหน่อยแล้วนะ วาย เออ สองจุด มา เอ้า ไม่ได้ว่ะ อุ้ย free game bet ห้ามาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ยังไง bet สเอ้ย bet bet ห้าแล้วนะ free game อ่ามาจองสองเนี่ย ต้องมีดีๆมาสักรอบเหรอวะ แต่ทำไมมันหมุนมามันเริ่มเงียบจังเลยแล้วนะ เฮ้ย วายเออ เออนั่นแหละ นั่นแหละ แล้วยังไง แล้วก็เงียบ <laughs> สิบกว่าบาท จะมีวงมีหวังอะไรกับเขาบ้างไหมทุกคน วายเชื่อมดิ นั่นแหละ สวยงามสองจุด อืม สวยฮะทุกนะเก้าสิบสองบาทนะครับผม free game bet ห้ามึงเขาเก้าสิบสองบาท บ้าเปล่า <laughs> สงสัยไม่ยอมจ่ายจริงทุกคนนะวันนี้มันมีแต่ combo ยื้ออย่างเดียวนะที่ที่ที่สังเกตมานะทุกคนนะ combo ยื้อ combo กระหล่องก้อง combo แบบ ไม่สุดอะ อุ้ยยังไงห้าขีดเชื่อมสามจุด อือหือ เฮ้ยวายด้วยนะ ดูดิ เชื่อมหมาม่านะนะ bet ห้าหมาม่าสี่ห้าหกตัว จ่ายแค่สามสิบบาท คือมันมันมันดูรันทดเกินไปแล้วนะ มาจองเวมาจองเวสองเนี่ยแล้วนะ โอเคเกมก็ไม่เข้า อุ้ย มาละบ่นปุ๊บมาปั๊บโดน bet ห้าอุ้ย มาดูที่รอบนี้กับรอบตะกี้เนี่ย <coughs> มันของจริงหรือเปล่า อืมมาเว้ยเออ ดอกนี้มันต้องอย่างนี้แล้วนะ free game อ่ะเนี่ยถึงจะเรียกว่า free game ได้นะครับผม mega win หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอันนี้ combo รอบเดียวนะ ยังเหลืออีกตั้งแปดหมุนนะ ไปดิ มาอีกสองร้อยแล้วนะ เออ เนี่ยมันต้องเรียกว่า free game แบบนี้แหละนะของจริง โอ้โหวายเดี๋ยวเดี๋ยวสองขีดนั่นไงกูว่าแล้วได้แต่ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ได้อยู่วายเชื่อมอีก อีกนิด อีก เออ super mega win สองร้อยแปดสิบหกบาท ตอนนี้รวมๆเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดบาทแล้วนะ ก็วันนี้ตีกำไรไปประมาณสี่ร้อยห้าร้อยกว่าบาทเนาะห้าร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าดีที่นะได้กำไรก็ก็นับว่าเป็นกำไรก็ดีแล้ว วันนี้ตามเวลามาไม่ทันด้วยนะครับผมเราจะมานั่งกันแบบ เน้นยาวๆเนี่ย ลากไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คงไม่ไหวอะเนาะ ก็เอาเท่าที่ไหวแล้วกันเอานะ ขออีกอีกหน่อยได้ไหมอ่ะกดอีกหน่อยแล้วกัน เชื่อมแดง นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โหวายอยู่ผิดช่องไอ้หนู อุ้ย เดี๋ยวได้อยู่ อ่า ขึ้นหลักพันเฉยแล้วนะ ผมขอลองอีก bet หนึ่ง bet นี้ bet สุดท้ายจริงๆแล้วนะ bet เจ็ดนะ อยากจะรู้จริงๆว่า bet เจ็ดเนี่ย มันจะเด็ดสมชื่อหรือเปล่านะครับผม ก็ auto ไปเลยสิบที แต่เดาว่าไม่น่ามีแล้วนะ เพราะว่ามันไปลงตรง bet ห้าหมดละ combo มันก็คงจะสุดแค่นั้นแล้วนะ จากกำไรดีๆไม่ว่าดีเนาะ หาเรื่องให้เสีย หาเรื่องให้ขาดทุนเออ แต่เพื่อความสะใจแล้วนะ อ่ะ สองจุดแถวแรก อื้อหือ ทีอยากได้นะไม่มานะ ทีไม่อยากได้นะขยันมาบ่อยเหลือเกิน อ่ะพอแค่นี้ดีกว่าทุกนะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้อะไรกันเลยนะครับผม ถ้ายังกดกันต่อไปอยู่ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม และยังไงก็ไว้เจอกันนะครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับผม เข้าตัวกลุ่มพุทธธรรมด้วยนะนะ ไปดูตากันแต่กันด้วยนะ